สวัสดีครับ สวัสดีป้อแม่ปี้น้องทุกคนเลยนะครับ สวัสดีต๋อนเจ๊านะครับ วันนี้ก็เป๋นวันหยุดนะครับ นี่ก็เป๋นคลิปเก่านะครับ ตี้ถ่ายไว้เนาะครับ เป๋นวันอาทิตย์ตี้ผ่านมานี่นะครับ ต๋อนเจ๊านี่น้องไบร์ทตื่นมาก็ออกมาเล่นนะครับ ในตี้นอนรอเนาะ ป้อกับแม่ก็ไปเตรียมเยียะกับข้าวนะครับ วันนี้แม่บ้านเปิ้นได้เยียะสองเมนูนะครับ จะมีอันน้ำพริกปลาทูนะครับ แล้วก็อันผัดดอกหอมใส่หมูสามจั๊นนะครับ ส่วนน้องไบร์ทนี่ก็จะเป๋นผัดเห็ดนะครับ มาผ่อวิธีก๋านทำมันก็บ่ได้ยากเลยนะครับ ดอกหอมนี่ก็ไปซื้อตลาดมา โอ้ มัด 10 บาทนะครับ ไอ้ทึกไอ้ทึงมันนะครับ ซื้อมาสามมัดนะ บอกว่าอันสามมัด 20 นะครับ ก็เอาสองมัดก็บ่ได้ เขาก็หื้อเอาสามมัด โอเค ก็บ่เป๋นหยังครับ เดี๋ยวมันยะกิ๋นเนาะ เอามาเยียะลวกพ่องนะครับ เอามานึ่งพ่องเนาะ เอามาผัดพ่องนะครับเนาะ หลังจากนั้นนะครับ แม่บ้านเปิ้นก็เตรียมกับข้าวกับป๋านะครับเนาะ อันผมก็เอาข้าวนะครับมาหื้อน้องไบร์ทกิ๋นก่อนนะ น้องไบร์ทก็กิ๋นข้าวบ่ดายก่อนนะครับ แล้วก็ผัดเห็ดนะครับ เดี๋ยวจะหื้อผ่อเนาะ ผัดเห็ดเป๋นเห็ดนางฟ้านะครับ ผัดเห็ดใส่หมูใส่ไข่นะครับ น้องไบร์ทก็กิ๋นข้าว มักข้าวนะครับ น้องไบร์ทมักข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเจ้าก็กิ๋นพ่องนะ กิ๋นตึงข้าวเจ้าข้าวเหนียวนะ แต่ข้าวเหนียวจะมักเป๋นพิเศษนะครับ ก็หื้อเอาข้าวหื้อลูกไปนะครับ วันนี้ก๋านก็นักนะครับ ถ้าเป๋นวันเสาร์ เอ้ย วันเสาร์อาทิตย์นี่นะครับ ก๋านจะเยอะมากเลย บ่ว่าจะเป๋นอันซักผ้า ถูบ้าน กวาดบ้านนะครับ หลายๆ อย่าง กิจกรรมหลายๆ อย่างก็ต้องเยียะภายในวันเสาร์อาทิตย์หื้อเรียบร้อยเนาะ เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์นะครับ จะบ่ค่อยมีเวลาทำเนาะ เพราะว่าเลี้ยงลูกกั๋นแค่สองคนนะครับ แม่บ้านเปิ้นก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหยังนะครับเนาะ ผมก็ไปทำงานนะครับ มาก็เวลาว่างมาก็มาจ้วยแม่บ้านเปิ้นนะครับ เลี้ยงลูกเนาะครับ อิดขนาดนะครับ เลี้ยงละอ่อนคนนึ่งนี่นะครับ แต่ก็ม่วนครับ แต่มันก็มีความสุขนะครับ หันลูกเนาะนะครับ เดี๋ยวกิ๋นข้าวกิ๋นป๋าเสร็จนะครับ เนี่ย หื้อน้องไบร์ทกิ๋นสักพักนึ่งก่อน แล้วก็เดี๋ยวป้อกับแม่ก็จะกิ๋นต่อนะครับ ระหว่างนี้รอกับข้าวตี้แม่เยียะนะครับ ยังบ่สุกเตื้อ เหลือนึ่งผักนะครับ ก็มากิ๋นข้าวตวยกั๋นนะครับ กับข้าวก็มีสองอย่างตี้ว่าตะกี้นี่นะครับ มีผัดดอกหอมนะครับ ใส่หมูสามจั๊น แล้วก็อันต๋ำนะครับ ต๋ำน้ำพริกปลาทูนะครับ กับผักลวกไงนะครับ เหมาะขนาดนะครับ เมนูง่ายๆ ครับ เสาร์อาทิตย์นี่
หลังจากนะครับ กิ๋นข้าวเรียบร้อยแล้วเสร็จนะครับ ก็ปาน้องไบร์ทนะครับ ออกมาเล่นหน้าบ้านเนาะ เถิงเวลาน้องไบร์ทเปิ้นตึงใค่มาแอ่วนะครับ จะอู้กับป้อละนะครับ แปะ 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 นะครับ ก็ต้องปาเปิ้นมาแอ่วนะครับ ประมาณ 9 โมงนะครับ 9 โมงนี่ก็ปามาแอ่วละ บางเตื้อนี่ก็ก่อนกิ๋นข้าวก็ปามาแอ่วก่อนสักรอบ บางเตื้อก็หลังกิ๋นข้าวนะ ก็แล้วแต่ว่าอันกับข้าวเสร็จจ๊าหรือเร็วนะครับ น้องไบร์ทก็หื้อเล่นหน้าบ้านนี่นะครับ เปิ้นก็เดินไปมานะครับ เดินขึ้นอันหน้าบ้านพ่อง เดินไปบ้านนั้นบ้านพักครูบิ๊กพ่อง เล่นหน้าบ้านนี่นะครับ เล่นหญ้าพ่องนะ ก็ต๋ามภาษาละอ่อนนะครับเนาะ แต่เวลาขึ้นบักขึ้นเนินนี่ก็อันจะต้องหื้อเฮากำมือนะครับ ถ้าจะเดินคนเดียวนี่ก็บ่ได้นะ แม่บ้านเปิ้นก็ตากผ้านะครับ น้องไบร์ทเนาะ วันนี้ตึงซักผ้าน้องไบร์ท ตึงซักผ้าป้อกับแม่นะครับ น้องไบร์ทก็มาเล่น หันแม่เปิ้นปุ๊บนะครับ แม่เปิ้นก็เอิ้นก็วิ่งมาหานะครับ มาเล่นกับแม่เปิ้นนะครับ ป่อยเล่นหน้าบ้านเนี่ยครับ เล่นตึงดินตึงทรายนะครับ แต่ต้องระวังเป๋นพิเศษนะครับ ละอ่อนวัยเนี่ยชอบนะครับ ชอบเอาไม้หิน ชอบเอาหยังเข้าปาก เฮาต้องผ่อนะครับ วันก่อนนี่ก็วิ่งครับ ผมก็ โอ้ ไอ้นากู้เตื้อนี่ก็วิ่งนะครับ เดินบ่ได้นะ แล้วเป๋นหยังฮู้ครับ วันนั้นวิ่งครับ วิ่งเสร็จปุ๊บ ก้นครับ ต้าวนะครับ หัวก็เป๋นฮอยอยู่นะครับ ระหว่างนี้นะครับ น้องไบร์ทก็อันนอนอยู่นะครับเนาะ ปามาเล่นมานอนหั้น ผมก็ทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดบ้านเนาะ กวาดบ้านนะครับ ตึงยักย้ายปัด ยักย้ายปัดหยังนะครับ แล้วก็ถูนะครับ ถูหื้อเรียบร้อยนะ ขนของขนหยังออกหื้อก่อนนะครับ เพราะว่าอันบ้านเนี่ย เวลาเฮาถูหยังเนี่ย มันจะลำบากนิดนึงนะครับ ก็ต้องขนของขนหยังออกหื้อก่อน ถูเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวค่อยขนเข้ามานะครับ เดี๋ยวแม่บ้านเปิ้นจะไป
เผี้ยวแหมกำนึ่งนะครับ ไปจัดไปหยังแหมหน้าบ้านนั่นนะครับ ตี้เป๋นของตี้เฮาออกมานะครับ ระหว่างนี้นะครับ แม่บ้านเปิ้นก็มาเตรียมนะครับ น้องไบร์ทหลับเนาะ ได้เวลานะครับ ทำกิจกรรมอย่างอื่นต่อนะครับ ตะกี้ก็กวาดบ้านถูบ้านเรียบร้อยเสร็จนะครับ นี่ครับ แม่บ้านเปิ้นมาอันเตรียมของนะครับ เพื่อขายวันจันทร์นะครับ เป๋นทับทิมกรอบนะครับ กะแห้วก็มาหั่นแห้วหั่นหยังเสร็จปุ๊บ แม่บ้านเปิ้นก็ไปจัดรองเท้านะครับ ตี้ว่าตะกี้นี่นะครับ ตี้ขนออกไปเนาะ รองเท้านั่นก็เป๋นฝุ่นเป๋นหยัง เปิ้นก็เจ็ดเจ็ดเจ็ดเสร็จปุ๊บ แล้วก็เรียงหื้อเป๋นเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อันวันนี้ครับ ได้ไปหลังบ้านเนาะ วันก่อนนะครับ มันมีพายุครับ พายุ โอ้ ลมแฮงขนาดนะครับ ปั๊ดเนาะ ก้างมะเขือส้มพ่อง ก้างอันมะนำพ่อง ก่นหมดนะครับ ก็เลยปากั๋นมาครับ มาแป๋งเนาะ นี่นะครับ ตะกี้นี่ก็เป๋นก้างมะเขือส้มนะครับ นี่เป๋นก้างมะนำ นี่นักหน้อยนึ่งนะครับ โอ้ ลมแฮงขนาดนะครับ วันนั้นบ่ได้อยู่เนาะ ปาน้องไบร์ทไปหาหมอในเมืองนะครับ ไปฉีดยาเนาะ ว่าลมขนาดนักนี่นะครับ โอ้โห โอ้ แม่นแต๊นะครับ ลมเนาะ เป๋นลมเป๋นฝนนะครับ ก้างไม้ก็หักไปนะครับ ก็เป๋นหยังครับ ก็ซ่อมแซมไปเนาะ แต่ว่านะครับ วันเสาร์นี่ก็บ่ได้อยู่เนาะ ผมไปคุมสอบโอเน็ตมานะครับ ก็เลยได้มาเยียะวันอาทิตย์นี่เหียนะครับ ก็มาแป๋งหื้อมันเรียบร้อยนะครับ ต้องมาเยียะต๋อนน้องไบร์ทหลับนะครับ ถ้าน้องไบร์ทตื่นแล้วก็อันจะต้องมีใผไปผ่อน้องไบร์ทคนนึ่งนะครับ บ่อั้นนี่บ่ได้ครับ เปิ้นจะงอแงนะครับ บ่หันใผนะครับ ก็จ้วยกั๋นเยียะนี่นะครับ เยียะมันเสร็จปุ๊บนะครับ นี่ครับ ฝังก้างเพิ่มอันนึ่งนะครับนะ แล้วมะนำอันนี้ก็เดี๋ยวหน่วยมันจะนักขนาดนะครับ นี่นะ ก็เลยแป๋งเป๋นก้างเสริมแหมอันนึ่งนะครับ เดี๋ยวเยียะอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็น้องไบร์ทน่าจะตื่นพอดีนะครับผม วันนี้ก็ไว้เต้าอี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับตี้รับชมนะครับ ไว้เต้าอี้นะครับ สวัสดีครับ